แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับมื้อนี้เฮามาลองเบิ่ง เฮาสิตัดทำฟอร์มใหม่ครับให้มันงามๆเอาเอาไปนี่ออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามน้ำกันเด้อครับว่ามันสิเป็นแนวใด เอา พี่น้อง ของแท้ได้แป๊ปซี่อ่ะ ปึ๊บ นี่ครับผม ใจถึง พึ่งได้เป็นบางครั้งครับ พี่น้อง เอา เว้ย คือใจสั่นในระบัดทีนี้เฮ็ดอีหยังลงไปเนาะ เอาเอาฝากติดตามด้วยนะพี่น้องตอนนี้ ความรู้สึกแปลกๆพี่น้องเอ้ยเอา สำหรับมื้อนี้ก็มาเบิ่งครับมาเบิ่งต่อมาเบิ่งต่อ มาเบิ่งต่อพี่น้องเบิ่งต่อ เกิดนะเพิ่นพาเฮ็ดก็เกิดอยู่เอาเอาสำหรับมื้อนี้พี่น้องจบไปกับภาพนี้ โอ้ยหวาดเสียวเอาสำนี้ละครับฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องสวัสดีครับ